เขาอยู่ประมาณสิไปแล้ว
มันสิทุ่มทันบ่วะ มันต้องไปประเมินหนาก่อน
มันสิเฮ็ดทันบ่มัน
บ่มันต้องไปประเมินหนาก่อนโอ้ย
ท่านบ่ท่านก็ลองเบิ่งดี
ต้อง
บ่เป็นหยังดอกเขาบ่ได้ไปนำก็ได้ มันบ่มีคนอยู่บ้าน
โอ๊ยยา
<laughs>
ยายา
บ่ให้ไปซื้อๆดอกขอพรซื่อ
อ๋อ
ข่อยก็จนว่าขนลุกพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดี สุผู้สุคนนะครับ สวัสดี เอฟ ซี คนมักหมอลำคนเบิ่งหมอลำ รวมถึง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สำคัญขาดบ่ได้เลย คือ เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งสู่ผู้สุคนนะครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามชม เข้ามาติดตามเบิ่งในคลิปของคนมักหมอลำบ่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือ YouTube เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆครับที่กดใจกดไลค์กดแชร์ รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางด้านแอดมินของคนมักหมอลำเนาะพี่น้องเนาะเอาบ่เว้าเอียงหลายยายความพี่น้องครับ ไปเข้าเรื่องเข้าเล่าเข้าประเด็นของเฮาครับ บรรยากาศยามแลงบ้านอุ๋งอิ๋งน่าอยู่มากเลยพี่น้อง ผู้ใดเห็นก็ว่าเป็นตาอยู่เนาะ แต่นอกเหนือไปกว่านั้นเกิดอิหยังขึ้นครับ นะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่คนนี้เพิ่นถึงได้มาหาอีหล่าอุ๋งอิ๋ง พร้อมเฮ็ดแบบนี้กับอุ๋งอิ๋งนะพี่น้อง ผมเบิ่งผมก็ยังตกใจครับผม บ่เชื่อก็ต้องเชื่อพี่น้องว่าคนอายุปูนนี้สิมากราบมาไหว้อุ๋งอิ๋ง ซึ่งอุ๋งอิ๋งบ่ได้อยากให้เฮ็ดแบบนี้เลยนะครับ ผมเชื่อแบบนั้นนะครับ เพราะรักนะครับ เชื่อมั่นและศรัทธาในตัวอุ๋งอิ๋งเพิ่นจึงได้เฮ็ดแบบนี้นะครับ นี่แหละครับ ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ เพิ่นเชื่อมั่นเพิ่นศรัทธาเพิ่นคิดว่า มาหาอีหล่าอุ๋งอิ๋งให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่ครับ ผูกแขนให้นะครับ เพิ่นกำลังโซ่กำลังบ่สบายอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็อยากให้เพิ่นหายป่วยเร็วๆนะครับ อุ๋งอิ๋งบ่แม่นผู้วิเศษขนาดนั้นเนาะผูกแขนปุ๊บจะหายปั๊บแต่มันเป็นความสุขทางใจนะครับบ่ว่าไผก็อย่าครับที่ได้ใกล้อุ๋งอิ๋งที่ได้สัมผัสอุ๋งอิ๋งนะครับ คือความสุขทางใจ พอใจสบายใจมีความสุขเนาะพี่น้องเนาะร่างกายของเฮาโรคภัยไข้เจ็บของเฮามันก็สิทุเลานำแม่นบ่พี่น้องนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ แล้วแต่ไผสิเชื่อหรือบ่เชื่อนะครับสำหรับแอดมินนะครับสำหรับตัวผมเองเชื่อมั่นและศรัทธานะครับ ในตัวอีหล่าแท้แน่นอนพี่น้องครับ เพราะหลายๆเรื่องหลายๆราวที่เกิดขึ้นกับตัวแอดมินเองบ่ว่าสิเป็นทางด้านเพจนะครับ หรือการเป็นอยู่ทุกมื้อนี้นะครับ ดีขึ้นนะครับ ปฏิเสธบ่ได้ดีขึ้น เพราะมาเฮ็ดคลิปอุ๋งอิ๋ง เพราะรักและศรัทธาในตัวอุ๋งอิ๋งนะครับ เหตุการณ์ร้ายๆผ่านมาหลายครับ เพราะฉะนั้นแล้วครั้งนี้นะครับ ที่ทุกคนได้เห็นนี่ครับ มันคือความจริงจากใจ ของ ผู้เฒ่าผู้หนึ่งครับ ที่อยากให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งได้ผูกแขนให้นะครับ เพื่อความสบายใจของเพิ่นเนาะ ถ้าเราสังเกตเห็นนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ทุกคนที่มาหาอุ๋งอิ๋งนี่ อุ๋งอิ๋งสิบ่เคยปฏิเสธเลยนะครับ เพิ่นอยากให้เฮ็ดจั่งใดที่อุ๋งอิ๋งเฮ็ดได้ต้องย้ำคำนี้ว่าบ่เกินขีดความสามารถของเด็กน้อยคนหนึ่งจะทำให้ผู้เฒ่าผู้แก่สบายใจได้ อุ๋งอิ๋งก็พร้อมที่จะเฮ็ดให้เนาะพี่น้องเนาะนี่แหละครับคำว่าอุ๋งอิ๋งนะครับ เป็นคนที่โอบอ้อมอารีนะครับกตัญญูรู้คุณนะครับบ่เคยทะนงโตว่าเป็นใหญ่บ่เคยหยิ่งนะครับ ทุกผู้ทุกคนเข้าถึงนะครับ ไปพี่น้องผมบ่เว้าอีหยังหลายละทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ขออนุญาตทั้งช่องพ่อเอกก่อนนะครับพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ขออนุญาตได้นำคลิปของเพิ่นมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้แยงนำกันนะครับ จากส่วนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเอามาเฉพาะส่วนที่ผมพูดถึงเท่านั้นนะครับบ่สามารถที่จะนำมาทั้งเบิดได้นะครับ เพราะเราต้องให้เกียรติทางช่องของเพิ่นนำเนาะพี่น้องเนาะอย่าว่ากันนะครับ ผมเอาไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับ
นอนหน้าตามันมา
ฮ้อนก็ลงน้ำแล้วดู
โดโดพ่อบอกมึงตัวนี้โด
โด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 พ่อไล่มันเนี่ย
มานะมานั่งยังไงสิมาขอพ่อน้ำ
มีไงสิมาขอพรนำ <laughs> โอ้ย
โอ้ยเป็นยาโซ่หลอกจอกหลอกจอกอยู่กระจมไปได้อุ้งอิงอุ้งอิงก็จังดีขึ้น
ขอบอกยังยาหลับโดดีดิยาไม่มียา
มันกัดอยู่
พอจ้า
เพิ่นสิมาขอพรนำเพิ่นว่า
บ่ได้ยินแม่
เก้าอี้เด้เก้าอี้เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่งนี่ก็ได้
นั่งเก้าอี้ก็ได้ครับ
นั่งนี่ละ
คือบ่นั่งเก้าอี้
เขาจะไปหรอ
คือจังฟ้องอุ้งอิงอุ้งอิงคือจังดีขึ้นแน่ใช่แล้วค่ะไม่ขายเลยนั่งเนาะขายบ่
ไป หาเลย ให้บ่มาสิไปแล้ว
มันสิทุ่มทันบ่วะ มันต้องไปประเมินหนาก่อน
มันสิเฮ็ดทันบ่
บ่มันต้องไปประเมินหนาก่อนโอ๊ย
ท่านบ่ท่านก็ลองเบิ่งดี
จะ
บ่เป็นหยังดอกเขาบ่ได้ไปนำก็ได้ มันบ่มีคนอยู่บ้าน
ฮะ
ว้ายยา
ขอพรเด้อ
ยายา
<laughs>
บ่ให้ไปซื้อๆดอกขอพรซื้อ
อ๋อ
เออขอพร
เพิ่น
นาช่วงนาเศร้าเด้อ
เพิ่นสวงเพิ่นเศร้า
ให้เพิ่นส่วงเพิ่นเซาเพิ่นบ่ค่อยสบาย
เออ สบาย พอสบาย ปางตายอยู่แล้ว
ท้องอีหลายามนอน
ย่าเป็นหยังจ้ะ
โอ้ย
อีหลา
ไปอันกรุงเทพ
ขอยาเศร้าไวๆเด้อจ้าเด้อ
ไปกรุงเทพก็จะว่าจะโยก
ฟังแหน่หลานให้พรน่ะ
เออให้อยู่ ได้ยินอยู่
จ้าขอให้ยาเศร้าไวๆเด้อจ้า
อืมเศร้าเด้อ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้า
มื้อนี้เพิ่นมาทันเวลาพอดีกำลังสิออกไปเมืองครับ
ให้สวงให้เศร้า
ให้ช่วงให้เศร้าเด้อจ้า
ยามค่ำ พอดีเลย
ท้องอะยังมาแล้วก็นอนก็ท้องอุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิงให้ยาเศร้าเด้อ
ตายแล้วเนี่ย
เศร้าอยู่ดอก
มารถยังอะน้อย
ขอบคุณจ้า จ้า
ไปจักรยาน มาเล่นคือเราข่อย
อ๋อเพิ่น
คือจังวันแม่มารถ
อันนี้เพิ่นก็มา
คือทอดก็มา
เกิดฮอด
พวกเราก็มาว่าเพิ่น นอนแล้วลูกกีฬา เลยมายามแดง
งามตัวละเนาะ
พวกแม่ผิวหอดไอ้ลูกคนไหนอย่าง
ผู้น้อยๆ
ผิวงามเนี่ย
น้อยอยู่บ้านไหน
ขอบคุณเอฟ
ยาอยู่บ้าน
ซี ทุกหม่องทุกบ่อน
ยายอยู่บ้าน
นี่
ในบ้านนี่ล่ะ
นี่แม่ป้าเวียงเลยลูกเวียงสิมาเฮ็ดกับเขาวตะกี้นะ
วัดน้อย วัด
อ๋อแม่
แม่นาง นี่ละแม่เพิ่น
ยาเวียง
เออ
อืม
ยา
อิงระวังเด้อนั่นมันสิดิน
เวียงหรือป้าเวียงน่ะ
ไอ้ขี้ดินใส่เด้อนะมันลงน้ำ
เมื่อนั้นก็เห็นบอกอันนี่อยู่เราวัดน้อย เราวัดป่านี่นะ
ที่มาเฮ็ดกับเขาว
เออที่เพิ่นมาซอยเฮาประจำนั่นน่ะ
เออ
เออ
มันก็จำบ่ได้แล้วมันก็บ่ค่อยออกมาคือ ปล่อยปล่อยมันออกมา
อ๋อที่ว่ายาเวียงมาไปเฝ้าอยู่โรงพยาบาล